รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการกลยุทธ์ออนไลน์ขายดี
กลยุทธ์ออนไลน์ขายดี
ผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอที
ผมออสไทโรด
รายการของเรานะครับพูดถึงเรื่องของกลยุทธ์ต่างๆ
อืม
ในการทำบนโลกออนไลน์ เพื่อทำให้คุณได้รายได้สร้างรายได้ หรือว่าถ้าขายสินค้าอยู่ก็ขายดียิ่งขึ้น
ใช่ครับผมอืม
ใช่ไหมฮะจริงๆกลยุทธ์พวกนี้เนี่ยมันผูกพันกับเรื่องหลาย ๆ เรื่องและมีวิธีการ
อ๋อ
มากมายหลายวิธีการมาก
ครับ
แต่หนึ่งในกลยุทธ์ของสิ่งที่เป็นออนไลน์ แล้วได้ผลดีมากๆ
ครับ
ในช่วงที่โควิดระบาดที่ผ่านมา สอง ปีที่ผ่านมา
ครับ
นั่นก็คือการไลฟ์สด
อื
โอ้โห
ม โอ้โห
ไลฟ์ก็แปลว่าสดอยู่แล้ว
ยังสดอีก
เรายังมาเติมคำว่าสดต่อท้ายเพื่อให้มันรู้สึกว่ามันสดสด <laughs> ใช่ไหมฮะ
สดสดสดเลยใช่ไหมเออ ท่านผู้ชมผมเห็นว่าหลายคนเนี่ยจะดูว่าไม่ว่าจะ Facebook หรือ YouTube ก็เถอะ
ฮะ
ตอนนี้ในหน้าฟีดของแต่คนเนี่ยมีไลฟ์เยอะมาก
ใช่
ขายของนี่ก็เยอะ
ใช่
แล้วก็มีมีหลากหลายบ้างวันนี้เราอยากจะมาเล่าให้ฟัง ผมเชื่อว่าบางคนท่านก็ติดตามอยู่อยู่แล้วแหละ
อ่า
ที่เราจะพูดถึงในเพจบางเพจ
ครับ ใช่
ที่เขาทำธุรกิจแล้วก็สามารถทำเงินได้มหาศาลจากการไลฟ์
การทำไลฟ์เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ดีมากๆ
ครับผม ครับ
มันจะส่งเสริมสิ่งที่คุณทำอยู่หรือเผลอๆเนี่ยมันช่วยให้คุณหารายได้สดๆได้เลย
ใช่เลยหาหาได้เลยแต่แต่ต้องระวังนิดนึงนะ
ครับ ยังไงครับ
คือการทำไลฟ์เนี่ยโอเคมันอาจจะต้องจะต้องอาจจะได้ผลที่ดีก็ได้
ครับ
หรือได้ผลที่ไม่ดีก็ได้
ครับ
คุณต้องค่อยๆทำบางคนคาดหวังว่าเดี๋ยวฉันไลฟ์วันนี้ฉันจะขายได้สามร้อยอัน
อ่า อืม
สามร้อยชิ้นเลย แต่ปัญหาที่ผมเจอบ่อยนะ
คืออะไรครับ
ก็คือระบบหลังบ้านไม่ได้พร้อม
โอ
ไม่ได้เตรี้ ยมเพราะเราไลฟ์อยู่อะแล้วเราจะรับออเดอร์ยังไง ถ้าเรามีคนเดียว
อุ้ย ไม่ทัน
ถูกไหมเออแล้วถ้าถ้าเราไลฟ์อยู่แล้วเราจะขายเรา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 มันต้องมีระบบหลังบ้านหรือคนคอยตอบ
แม่ค้าระดับแนวหน้าของเมืองไทยนะ
ครับ
เบื้องหลังกล้องเนี่ย เห็นเขาอยู่คนเดียวนะ
ครับ
เบื้องหลังกล้องนี้มีลูกน้องเป็นร้อยอ่ะ
ใช่คนดัง
แค่แค่ไล่ตามออเดอร์ รับออเดอร์ให้ทันนะ จดรับโอนรับอะไรให้ทัน แล้วแพ็คส่งของอีก
ๆใช่
อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ต้องเตรียมตัวเลย
ใช่ครับแต่
เดี๋ยวเราเล่าให้ฟังนะ
อืม
อ่า แต่อันดับแรกเราอยากจะพูดก่อนว่า การไลฟ์สดหรือการถ่ายทอดสดเนี่ย
ครับ
นะมันมันสามารถเอาไปทำมันไม่ใช่แค่ขายของอย่างเดียว
ถูกต้องอ่าฮะ
มันเอาไปทำอย่างอื่นก็ได้
ใช่ครับผม
นะมันมันทำได้หลายกิจกรรม
อ่า ใช่บางคนเนี่ยเลือกการใช้การถ่ายทอดสดเพราะว่าขี้เกียจตัดต่อ
อุ้ย
ชอบที่จะบางคนชอบ present
เออพี่วัดใช้คำนี้ดีมากนะ
เออ
คือบางคนเนี่ยอยากทำวิดีโอแต่ยังไม่ได้เรียนรู้หรือ
เออ
skill ยังไม่ได้หัดตัดต่อ
เออ
งั้นฉันไม่ตัดต่อแล้วกันฉันไลฟ์สดเพราะฉันจะได้มีข้ออ้างว่าไม่ต้องตัด
เออ ใช่
ตัดไม่ได้
<laughs> สด
เรียกว่ายิ่งว่ายิงสดกันไปเลย
ใช่ประโยชน์ของการถ่ายทอดสดอ่ะมันได้หลากหลาย
ห้าม
อ่าสร้างสร้างคนให้เป็นอินฟลูเอนเซอร์ก็ได้หรือจะเป็นพ่อค้าก็ได้ครับ
ข้อดีของการถ่ายทอดสดมีเยอะ นอกจากไม่ต้องตัดต่อ
อืม
มันยังสามารถปฏิสัมพันธ์กับคนดูเพราะคนดูก็สดเราก็สด
อ๋อเออใช่
มีปัญหาอะไรพูดคุยอะไรกันมันสามารถสอบถามได้เดี๋ยวนั้นแล้วมันเคลียร์เลย
ใช่
มันจบเลย
ใช่
การไลฟ์สดเนี่ยประโยชน์คือ interactive
อันเนี้ยประโยชน์สำคัญเลยของการถ่ายทอดสด
ใช่ คนดูชอบไม่ชอบเนี่ยแสดง feedback กลับมารู้เรื่องเลย
อืม
เห็นด้วยไม่เห็นด้วยชอบหรือไม่ชอบเอาหรือไม่เอาซื้อหรือไม่ซื้อ
จบ
มันเห็นผลเดี๋ยวนั้น
ซึ่ง
แล้วเขาอยากได้อะไรเขาก็ถามได้เลยเอออันนี้ราคาเท่าไหร่อันนู้นราคาเท่าไหร่
อืม
เออ
สามารถที่จะอธิบายได้แบบทัน real time เลย
ใช่มันดียังไงเนี่ย
ซึ่งแล้วเราสามารถเห็นเอ่อสมมติอ่าเขารีวิวของอยู่เขาถือของเงี้ย
ดีหมดเลย ครับ
เออพี่ออสหมุน
ขอดูด้านหลังหน่อยขอดูด้านหลังแล้วก็หมุนเลย
เออหมุนด้านหลังให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เฮ้ยหรือว่าเอ้ยนาฬิกาเอ้ยเงามันสะท้อนแสงพี่บิดหน้ากากนิดนึงอยากดูเม็ดกระดุม
นี
อะไรอ่ย่างเงี้ยซึ่งพอเราเห็นเม็ดกระดุมแล้วโอ้โหงานอย่างนี้ต้องโดนแล้วล่ะ
เหรอฮะ
แล้วก็ต้องแย่งกันซื้อความเออเสน่ห์อย่างคือการแย่งกันซื้อ
แล้วมันแบบบางอันมันมีชิ้นเดียวอ่ะ
เออ
ขายแล้วขายเลยอ่ะ
เออแล้วแบบต้องแย่งกันซื้ออ่ะนี่คือเทคนิคการกระตุ้นยอดขายของในท่านผู้ชมในฐานะบางทีเราอาจจะโอเคในฐานะของคนดูถูกไหม
ครับ
แต่ในมุมกลับถ้าท่านผู้ชมเป็นคนที่ทำคอนเทนต์นั้นล่ะ
ครับ
มันก็จะต้องมีเทคนิคในการที่จะขายของเทคนิคเนี่ยข้อดีเนี่ยมัน interactive
ใช่ ข้อดีมีเยอะ
มันมันสามารถที่จะสามารถจบจบเลยก็คือกระตุ้นยอดขายได้ทันทีเพราะว่าเราสามารถที่จะทำสดแล้วก็มีปฏิสัมพันธ์กับท่านผู้ชม
อืม ใช่ อ่ะยกตัวอย่างหาการการทำถ่ายทอดสดเนี่ย
ครับ
สมมติช่วงที่ผ่านมาสองปีที่ผ่านมาโควิดเนี่ย
ครับ
แบรนด์และสินค้าต่างๆเนี่ยจัดงานเปิดตัวสินค้าไม่ได้เลยนะ
เออใช่ใช่
ก็ต้องเปลี่ยนมาจัดงานออนไลน์
ครับผมอ๋อ
นักคงนักข่าวอย่างพวกผมเนี่ยก็เข้าเข้า
ครับ
Zoom เข้า Microsoft Teams อะไรกันไป Google Meet อะไรเข้าไป
อืม อืม ใช่
เข้าไปเพื่อที่จะไปร่วมงานแล้วก็เป็นหน้าสลอนอยู่รอบๆเขาแล้วเขาเปิดตัวสินค้ากัน
อ๋อเออเราก็สั่งเออ
เนี่ยมันก็เป็นทางออกไงไลฟ์สดเนี่ยเป็นทางออกให้ในยุคที่เราออกจากบ้านไม่ได้อะ
เออ ครับผม
แต่คนขายคนจะขายของจะเปิดตัวสินค้าเขาก็ต้องเปิดตัวทางนี้
ครับผมอ๋อ
แล้วไปซื้อที่หน้าร้านไม่ได้ห้างปิดหมดน่าซื้อที่หน้าร้านไม่ได้ก็ไปขายกันในช็อปออนไลน์
อืม ครับ อืม
แพลตฟอร์มอะไรก็ว่ากันไป
เออก็จะเป็นช่องทาง
อยากส่งเสริมการขายก็ไลฟ์สด
เออส่งเสริมการขายได้นะ
หรือขายสดๆผ่านไลฟ์เลยก็มี
ก็ได้หรือจะทำโปรโมชั่นหรือ
เออ อีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างผมเองเนี่ย เราเป็นเป็นสื่อหรือเป็นเพจ
ครับ
เป็นโซเชียลมีเดีย
ครับผม
ที่มีผู้ติดตามเยอะ
ใช่ครับ
<coughs> บางทีเนี่ยลูกค้าอาจจะเป็น เอส เอ็ม อี เล็กๆ
ครับ
บอกว่า เอ๊ะพี่ครับเอ่อผม ถ้าผมไลฟ์เองเนี่ยมีคนดูอยู่สี่คนเอง
อา
เพราะผมไม่เคยไลฟ์เลยแล้วผมก็มีคนติดตามน้อย
ครับ
งั้นผมมาไลฟ์ผ่านพี่ได้ไหมฮะ
อ๋อ ไลฟ์กับพี่
เอาสินค้าส่งสินค้าเข้ามาแล้วให้เรามาไลฟ์ให้ แล้วเราก็ขายของโดยที่ให้คนเนี่ยวิ่งไปซื้อที่เขา
อา อ๋อ อะฮะ
รับจ้างดำเนินการไลฟ์นี่ผม
ก็ เพราะว่าพี่อะมีแฟนคลับ ตัวเพจอะมีคนดู
อ่า เรามีผู้คนเข้าออกอยู่ตลอดเวลา
อืม
เวลาผมว่างๆผมก็จะนั่งไลฟ์แล้วก็พูดคุยตอบปัญหา
อา ของพี่ส่วนใหญ่จะตอบ หลัง ๆ เนี่ยจะเป็นการตอบปัญหา เป็นการพูดคุย
ใช่
ไม่ใช่เฉพาะเรื่องไอทีด้วยนะ บางทีไปเรื่องความรักด้วย
ไปโอ้โหทุกเรื่องอ่ะจีบสาวไม่เป็นก็มาถามผมได้
ชีวิต เออ อารมณ์ประมาณนั้นน่ะ <chuckles> ก็คือไลฟ์ไปเรื่อย ๆสบาย
<laughs> ฮะ
ๆ ก็คือพี่หลามอาจจะไม่ได้ไลฟ์เพื่อการพาณิชย์อะไร แต่จริง ๆมันเสริมโดยอ้อม
ใช่ครับ
ถูกไหม การไลฟ์โดยพวกเนี้ย
ก็คือเหมือนเหมือนสื่อสารกับกับคนที่เป็นแฟนรายการอยู่แหละ
เออ ถูก
นั่งคุยกันมันได้ทำให้เราใกล้ชิดกันสนิทกันมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับผมอ๋อ
นะฮะ
พี่หลามก็ถือจะ จะใช้เครื่องไม้เครื่องมือในการไลฟ์เนี่ย ในอีกรูปแบบหนึ่งที่แตกต่างจากการทำงานโดยปกติ
อ่า
ถูกไหม ก็คือคุยเรื่องสัพเพเหระโดยทั่วไปงานปกติก็รับรีวิวรับถ่ายงานอะไรก็ว่ากันไป
ใช่ฮะ ครับ ครับ ลูกค้าจะมาจ้างให้ขายของให้เป็นไลฟ์สดก็ทำได้
อานี่แหละครับ
นะฮะแล้วนั่งคุยกันเฉยๆก็ได้อย่างเงี้ยฮะ
เนี่ยครับ ประโยชน์ของการไลฟ์สดเนี่ย
ครับ
สามารถทำเงินได้ทันทีเห็น ๆแต่ต้องฝึกนะ
ใช่ โอ้
มันไม่ใช่ว่าแค่เอามือถือตั้ง แล้วก็ถ่ายไลฟ์ แล้วก็ไลฟ์ได้เลยนะ
สิ่งสำคัญคืออะไรรู้ไหมฮะ
คืออะไรครับ?
ถ้าเราไลฟ์ครั้งแรก คนดูเราจะน้อยมาก
เราไม่ ใช่
ทุกครั้งที่คุณไลฟ์ถ้าคุณอยากได้คนดูเยอะๆนะฮะคุณต้องเพิ่มจำนวนการไลฟ์
อืม เหรอ?
ไลฟ์ครั้งที่หนึ่ง
อืม
คนดูเท่านี้
ครับ
ไลฟ์ครั้งที่สองคนดูจะเท่านี้
สองคน
ไลฟ์ครั้งที่สามไม่ไม่คนดูมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆกราฟคนดูมันจะสูงขึ้น
อ๋อ ๆสูงขึ้นโอเค
มันจะค่อยๆไต่ขึ้นไปเรื่อยๆจำนวนการไลฟ์ต่อครั้งเนี่ยสำคัญมาก
อืม
ต้องทำบ่อยๆและทำสม่ำเสมอยิ่งยิ่งทำสม่ำเสมอเนี่ยคนดูมันจะยิ่งเพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัติ
แต่ต้องใช้ความพยายามใช้เวลาเหมือนกันนะ ในการจะค่อย ๆ ไต่ตรงเนี้ย บางคนจะแผ่วลงมาก่อน
อ่า ใช่
เลิกเสียก่อนก็เยอะ
ฮะ
บาง เพราะว่ามันไม่เห็นมีคนเข้ามาดู
มันเป็นเรื่องที่ต้องเมนเทนไงบางคนทำไม่ได้ทำจะให้ไลฟ์ทุกวันจะให้ไลฟ์สัปดาห์ละครั้งสามวันครั้งอะไรเงี้ย
เออ อืม
บางคนทำไม่ได้พอทำไม่สม่ำเสมอลองนึกภาพว่าเราเป็นคนดูอะ
อืม มันจะค่อย ๆ จางไปเอง
แล้วจะรู้ได้ไงว่าเขาจะมาเมื่อไหร่
เออ ใช่ๆ
แต่ถ้ารับปากกันไว้บอกว่าเอ้ยมาทุกวันศุกร์นะ
อา
ทุกวันพุธนะเจอกันอ่าอย่างเงี้ยอ่า
อาบังคับแล้วบังคับแล้ว เออก็
อย่างเงี้ยรู้เรื่อง
แปลว่าความถี่ในการไลฟ์ก็ถือว่าสำคัญในการที่จะไลฟ์เพื่อจะทำอะไรก็แล้วแต่
สำคัญ
จะไลฟ์ขายของ หรือก็ไลฟ์เพื่อคุยกับคน
ใช่บางคนก็ไม่เข้าใจตรงนี้ไงไลฟ์ขายของวันแรกปุ๊บคนดูมีสี่คนเองคุณไลฟ์พรุ่งนี้เดี๋ยวมีห้าคนวันต่อไปมีหกคนคุณไลฟ์ไปเรื่อยๆจนถึงวันหนึ่งเนี่ยคุณก็มีคนเป็นร้อยเป็นพันอย่างที่คุณต้องการได้
อืม อืม เออ ซึ่งอีกอย่างหนึ่งนะที่ผมอยากจะแชร์ให้ฟังนะคือเวลาเราไลฟ์เนี่ย
ครับ
แล้วเราเห็นว่าคนน้อยอะ
ครับ
มันออกทางสายตานะเวลาที่เราท้ออะ
มันท้อแท้
เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ท้อแท้
คือต้องต้องมันมันเป็นไปได้ไหมคือเวลาเราไลฟ์ไปเนี่ยเราเหมือน blank ไปเลยก็คือไม่ต้องมองจำนวนคนให้เราสนุกกับการทำคอนเทนต์นั้นไปก่อนในช่วงแรกช่วงที่ยังไม่มีคน
มันทำยาก มันทำยาก คือมนุษย์เรามนุษย์เรายังมีความรู้สึกอยู่เราไม่ใช่พระอิฐพระปูน
ความรู้สึก อืม
เราก็ดีใจเสียใจเราออกทางหน้าตาหมด
อืมใช่
แต่ผมเชื่อ ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่น
อ่าแล้วความสำเร็จอะพี่
มันอยู่อีกที่หนึ่ง
<laughs> ผมก็ว่าแล้วฟังก็แหม่งแม่งอยู่นะ
คือนี่นี่ความพยายาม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 แล้วบนสุดถึงจะเป็นความสำเร็จ
เออ อ่า อ่าแต่บางทีมันจะมีล้มเลิกก่อน
เพราะฉะนั้นคุณต้องไต่ก่อน
อ่าค่อยๆไต่
อ่าคุณไต่คุณต้องพยายามมาเรื่อยๆก่อน
เออ เอออย่างที่ผมมักจะพูดเออ
ช่วงแรกๆท้อแท้ไปเลยมีสี่คนคุณเศร้าร้องไห้เสียใจไปเลย
เออ เออ
ตีอกชกหัวไปเลย
ขนาดนั้น
พอมีคนเยอะๆขึ้นคุณช่วยดีใจด้วยแค่นั้นเอง
เออใช่คนที่ขายของบนออนไลน์ที่ประสบความสำเร็จเนี่ย
นี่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 อ่าประสบความสำเร็จมากๆเลยมีใครมีใคร
อ่ามีคุณพิมรี่พาย
โอ้โหนี่คนนี้นะเจ้าแม่เจ้าแม่แห่งการไลฟ์สดขายของ
ใช่ครับแต่แต่เขาก็จะมีคอนเทนต์ของเขาด้วยนะ
นี่ลูกน้องเขาเป็นพันคน
เยอะมากอ่ะ
โกดังนี่โอ้โหใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่ม
มหาศาล ใช่แต่ว่าจริงๆอ่ะคุณพิมรี่พายก็ขายของอ่ะได้ราคาโอเคดีอยู่แล้วนะแต่ว่าเขาก็ทำคอนเทนต์ของเขาด้วยที่ไปช่วยเหลือสังคมไง
ครับ พอเขามีกำไรเขาก็ตอบแทนไง
เออแล้วแล้วพอไปช่วยสังคมเสร็จแล้วกลายเป็นประเด็นดราม่าอีก
อ่า
แล้วมันก็เลยส่งเสริมความดังกันไปด้วย
โอ้โหไปกันใหญ่เลย
อ่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับอีกคนหนึ่งที่ทุกคนอาจจะคุ้นอยู่แล้วคุณฮาซัน่บางฮาซัน
นะ นี โอ้โหอบังฮาซันบังฮาบังฮา
อ่า เอออันเนี้ยเขาก็จะขายขายอาหารทะเล
โอ้นี่ผมชอบมาก
สดๆเลย เหรอฮะยังไงครับ
อะไรนะส่งทั่วประเทศไทยในส่งทั่วประเทศนะมีมีคนลุกรับลุกส่งมีกองเชียร์อยู่ข้างๆครับ
เออ จะมีลูกรับลูกส่ง เนี่ยคือเทคนิคการทำคอนเทนต์ เพื่อให้คนรู้ว่าเออคนเนี่ยอยากทำยังไงก็ได้ให้คนอยากได้ของที่เราขาย
นี่
อ่าบางคนอย่างพิมรี่พายเนี่ยก็ใช้ราคาด้วยใช้จำนวนด้วย
ราคา ใช้ความคึกคัก
เออใช้ความคึกคักสนุกสนานในการในการ
อ่าเขาเขาเขาก็เนี่ยแบบว่าเอาบอกสรรพคุณสินค้าเสร็จปุ๊บก็แบบว่าเอาบอกโค้ดว่าเอาสั่งซื้อพิมพ์อย่างนี้แล้วเขาก็ตั้งไว้แล้วเขาก็ลงไปเปิดเพลงตุ้งตั้งตุ้งตั้งอะไรของเขาไป
ใช่ใช่
มันก็คึกคักดี
ใช่ครับผม
นะฮะ
ก็เนี่ยฮะก็คือการขายของ
ถ้าถ้าไม่ได้ขายของเราทำอย่างอื่นได้ไหมเราทำอะไรได้อีก
นั่นสิทำอะไรได้อีกนะเป็น
อ่าอย่างอย่างพวกอย่างพวก เป็นคอร์สเป็นโค้ชสอนอะไรเงี้ย
เออขายเป็นโค้ชออนไลน์นะครับผม
นี่อย่างนี้ได้ไหมฮะ
มีครับก็มีหลายๆท่านเลยนะฮะก็คือประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วล่ะ
ฮะ ครับ นี่ดูภาพประกอบครับ
เอ่อในหลายๆท่านเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิตในระดับหนึ่งแล้วล่ะ
ครับ
ก็อยากจะเอาความรู้ตรงนั้นเนี่ยมาแชร์ให้เอ่อท่านผู้ชมที่ดูไลฟ์อยู่อย่างตัวอย่างเนี้ย
โอ
ก็คือ้คุณบัณฑิต
นี่พี่บัณฑิตอึ้งรังสี
อ่าคนนี้เก่งมากนะเขา
คนนี้เมื่อก่อนเขาเป็นวาทยากรนะเขาเป็นแบบ conductor นะ
เขาดัง เขาดังจากความเป็นวัทยากร
อ่า
ถูกไหมฮะเราก็ได้ยินจากนั้น
ทุกวันนี้ทุกวันนี้คือไม่ได้เป็นละ
ทุกวันเป็นโค้ชครับ
โอ้โหเป็น life coach
เป็น ไลฟ์โค้ชแล้วก็จะมีลูกศิษย์เยอะมากนะครับแล้วก็คอยเอ่อสอน
อืม
คือสอน training ให้คนไปเป็นโค้ชต่อในการทำเงินออนไลน์ได้
โอ้โห
เนี่ยก็คืออย่างท่านผู้ชมบางท่านที่อาจจะเป็นครูมาก่อน
อ่า
มีทักษะในการพูดในการคุยกับลูกศิษย์
ฮะ ฮะ
อะไรเงี้ยเราสามารถอาจจะเป็นแรงบันดาลใจได้นะก็คือว่าโอเคเราอาจจะเชี่ยวชาญในเรื่องนี้ซึ่งบางทีเรารู้สึกว่ามันใกล้ตัว
บางบางทีเราไม่รู้ตัว
เออเราไม่รู้ว่าเรื่องนี้เราเก่ง
แล้วเราไม่คิดด้วยว่าไอ้สิ่งที่เราเก่งเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ต่อคนอื่น
ถูก
นะฮะ
นั่นแหละก็คือจริงๆเนี่ยให้ให้หยิบฉวยเอาสิ่งที่ใกล้ตัวเราเนี่ยมาทำเป็นคอนเทนต์ก็ได้เอาความรู้ที่เรารู้อยู่แล้วว่าสำหรับเราเป็นเรื่องง่ายแต่สำหรับคนอื่นอาจจะไม่รู้มาก่อนก็ได้
ครับ ใช่ ใช่
ใช่ไหมนั่นแหละเอาความรู้ตรงนั้นน่ะมาไลฟ์สดสอนสอนหรือคือหรือบางคนเป็นผู้บริหาร
นี่ อ่า
เฮ้ยทำไมลูกน้องมันชอบมาปรึกษาเรานะ
นี่
เอ๊ะหรือว่าเราลูกน้องเขาเห็นเราเป็นแบบอย่างที่ดีเราก็เอาความรู้ที่เราเคยแนะนำลูกน้องนั่นแหละมาเล่าให้กับคนที่ในไลฟ์ฟัง
เออ ใช่ เออ
แล้วคนคนที่ฟังแล้วก็อาจจะเกิดประโยชน์แล้วเออ
บางคนไลฟ์เป็นกลุ่มปิดอะสามารถเก็บเงินค่าสอนได้ด้วย
ได้
สร้างรายได้ได้เลย
ใช่ ใช่ครับคือ
เออ
ซึ่งความรู้ตรงเนี้ยหลังๆแรกๆเนี่ยคนจะชอบดูแต่ไลฟ์ฟรีแต่ว่าแต่หลังๆเนี่ยไลฟ์ที่มีคุณค่าไลฟ์ที่มีประโยชน์คนยอมเสียตังค์ซื้อจะเข้าไปดูไลฟ์นะ
อ่า ใช่เพราะว่าบางทีแบบเรา work from home หรือเรา ยุคแบบ social distance นะเราไม่สามารถไปนั่งเรียนรวมกันได้
ใช่ครับผม
การเรียนผ่านออนไลน์ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งซึ่งก็สอนกันสดๆนี่
ผมจะเข้าไปเรียนได้ผมก็ต้องเสียตังค์
ถูก
เสียตังค์เนี่ยก็คือเป็นโค้ชออนไลน์ได้
ครับผม
สามารถที่จะสอนและทำเงินได้ท่านผู้ชมที่มีความรู้พื้นฐานเหล่านี้
ครับ
บางทีอาจจะลองคิดเอาไปเป็นประเด็นในการทำไลฟ์เพื่อจะขายของคืออาจจะไลฟ์ฟรีเพื่อเรียกลูกค้าก่อน
อ่า
แล้วพอจนเก่งปุ๊บอะไรที่มัน advance ลึกๆแล้วจะต้องศึกษากันแบบตัวต่อตัวก็ค่อยเก็บตังค์ทีหลัง
ใช่
ไม่น่าเกลียดนะครับ
ฮะ
บางคนรู้สึกว่าเป็นครูแล้วต้องให้อย่างเดียว
อ่า
เฮ้เก็บตังค์ไม่ได้จริงๆไม่ไม่ไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวคือถ้าเราให้ความรู้คนอื่น
ครับ
เรามีอะไรเราไปแบ่งปันคนอื่นเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยสร้าง
ครับ
reputation
คืออะไรครับ
reputation คือความน่านับถือ
อ๋อเออ
<coughs> ให้กับตัวเรา
อืม
มันทำให้ตัวเรามีคุณค่ามากยิ่งขึ้น
ครับผม
พอตัวเรามีคุณค่าเนี่ยเราจะไปทำสิ่งใดคนก็อยากจะสนับสนุนเราเราเอ่ยปากว่าเนี่ยผมมีสินค้าตัวนี้นะคนเขาก็อยากจะซื้อเราสนับสนุนเรา
ใช่ กลายอืม
เพราะเรามีคุณค่า
อ่ามีคุณค่าในตัวเราเอง
ในในหลักการของการทำธุรกิจนะครับไม่เคยมีอาจารย์ท่านไหนบอกว่า
ครับ
give me your money just one way only no
อืม ไม่มีอืม
ไม่มีครับไม่มีทางที่คุณจะไปเอาเงินจากใครคนใดคนหนึ่งได้แต่เพียงฝ่ายเดียว
ถูกเราก็ต้องให้เขาด้วย
โลกนี้มีทั้ง give and take มีทั้งให้และรับ
อืม ใช่ซึ่งการไลฟ์เนี่ย
เขาจะอยากซื้อหรือทำธุรกิจกับคุณ
ครับ
จะด้วยอะไรก็ตามแต่คุณจะขายอะไรหรือคุณขายบริการหรือ service อะไรก็ตามแต่
ครับผม
ถ้าคุณมีทั้งให้และรับคุณจะได้สิ่งนั้น
อ่านะครับเนี่ยคือมันต้องแลกกัน เงินก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าการให้ความรู้สึกดีๆการให้ประสบการณ์ที่ดีหรือหรือหลายๆคนเนี่ยนะครับก็สามารถที่
อ่า มันนำพามาสู่สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นเสมอ
ใช่เนี่ยประโยชน์ของการไลฟ์เนี่ยมีค่อนข้างเยอะนอกจากทำเป็นโค้ชได้แล้วเนี่ย
ใช่
ก็จริงๆมีรับจ้างรับรีวิวสดได้ด้วยใช่ไหมพี่
โอ้ได้หมดของผมเนี่ยรีวิวสินค้านะครับ
เออยังไงครับ งานงานเที่ยวงาน
บางทีบางทีเรารีวิวสินค้าเนี่ยลูกค้ามาจ้างทำเป็นคลิปทั้งสดและไม่สดก็มีนะฮะแต่ถึงเวลาเนี่ย
อ๋อ
เราก็มานั่งไลฟ์สด เพื่อที่เราจะได้พูดคุยกับคนดูบางทีคนดูบอกว่าพี่ตัวนั้นเป็นยังไงตัวนี้เป็นยังไง
ครับ
อันนี้ถือว่านอกนอกงานแล้วนะอันนี้เหมือนเหมือนแบบเลิกเวลาเรียนคุยกันเลิกเวลา
อ่า โอเค อ่า
เราก็ให้ความเห็นส่วนตัวเราได้ไง
ใช่ไม่ไม่จำเป็นว่าต้องดีร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกไหม
ใช่เราก็สามารถบอกเขาได้ว่าโอเคถ้าคุณอย่างนี้ทำอย่างนี้คุณอยากได้แบบนั้นคุณทำแบบนี้
อืม
ถามลงรายละเอียดลงไปลึกๆได้
กับของสิ่งนั้น Product ตรงนั้นเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่ไลฟ์สดเพื่อรีวิวเนี่ยเอ่อมันมักจะต้องต้องการความตรงไปตรงมาใช่ไหม
ยกเว้นลูกค้าอยากได้จริงๆลูกค้าแบบว่ารีวิวสดๆเลยพี่หลามอ่าบางทีมีสาธิตการทำทำให้ดูด้วย
เออประมาณนั้น อ่า
อ่านะฮะมีมีอย่างผมไปไลฟ์ให้ร้านเครื่องซักผ้าอะไรเงี้ย
อันนั้นก็ ก็ ครับ
ร้านขายเครื่องไฟฟ้าเงี้ยเขาบอกเนี่ยเดี๋ยวซักสดๆเลย
ครับ อืม
นั่งรอกันชั่วโมงครึ่งอ่ะ
เออไลฟ์แล้วจะไลฟ์ยังไงวะ
กว่าจะซักเสร็จอ่ะ ระหว่างซักไปหมุนหมุนไปแล้วก็นั่งคุยกันไปเอาพี่ไม่มีอะไรทำนั่งคุยกินไอติมกันมา
ผมว่าคอนเทนต์แบบนี้น่าจะถ่ายและตัดมากกว่านะ
มันเรียลิตี้ไง
เออแต่ก็มันก็เป็นเสน่ห์คนละแบบ
อ่าเพราะมันมันได้พิสูจน์ไงบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวโยนผ้ากองนี้เข้าไปดูนะซักออกมาเนี่ยสะอาดแค่ไหนอ่า
เออใช่ไหม อืม อ่าเอาอย่างนั้นเลย
มันต้องเห็นเห็นตั้งแต่ต้นจนจบ
นี่แหละเสน่ห์ของการไลฟ์
แบตห้ามหมดนะ
ฮะ
ไม้ห้ามขาดแบตห้ามหมดนะต่อฟะต่อปลั๊กเอาไว้
<laughs> เออใช่ ต่อฟังเออนี่แหละฮะก็คือเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่ง
ใช่
นะนะครับก็อีกอัน
สดนี่สดนี่สนุก
สดนี่สนุก
สนุกจริงเรียวโต้ตอบได้ interactive ได้นะฮะเป็นเครื่องมือที่สุดยอดมากๆครับ
ครับ ครับ ต้องต้อง ต้องฝึกพอสมควรนะ อ่ะก็เลยอยากจะแชร์ให้ท่านผู้ชมฟังนะครับว่าเนี่ยคือประสบการณ์ในการไลฟ์หาเงินในรูปแบบต่างๆ
ครับผม
คือบางวิธีอาจจะเหมาะกับคุณแต่บางวิธีอาจจะไม่เหมาะ
ครับ
ก็ต้องลองหาดูลองดูนะวิธีการพูดก็สำคัญการแต่งกายก็สำคัญบรรยากาศข้างหลังก็สำคัญฮาร์ดแวร์อุปกรณ์ทั้งหลายแหละก็จะตอบสนองตามความเหมาะสมตามที่คุณมีกำลังแล้วกัน
ครับ นี่ เพราะฉะนั้นนะฮะวันนี้เราเริ่มต้นคุยกันด้วยเรื่องของการไลฟ์สดผมก็จะขออนุญาตบอกคุณผู้ชมไปว่าจากนี้ไปคอนเทนต์ของรายการเราเนี่ยเราก็จะเริ่มพูดคุยเรื่องไลฟ์
ครับ อืม อืม
การไลฟ์เนี่ยมีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะแยะมากมายไลฟ์ด้วยมือถือไลฟ์ด้วยบริการนู้นไลฟ์บน Facebook ไลฟ์บน YouTube
ครับ
มีสัพเพเหระและมีรายละเอียดเยอะแยะมีเทคนิคต่างๆอยู่ในนั้นเยอะแยะมากมาย
ใช่
รายการของเรานะครับจากวันนี้ไปจนถึงสักประมาณอีก สี่ห้า ตอนข้างหน้า
อืม
จะเป็นเรื่องไลฟ์ล้วนๆเลยใครสนใจเนี่ยเตรียมตัวเลย
ใช่ครับผม
นะสนุกมากๆแต่ช่วงท้ายนี้คุณต้องไปดูสกู๊ปพิเศษของรายการเราก่อนนะครับนั่นก็คือครบเครื่องเรื่อง
ครับ
ไอ ที
สมาร์ทวอชถือเป็นหนึ่งในนวัตกรรมที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของผู้คนในยุคปัจจุบันเป็นอย่างมาก เพราะว่านอกจากจะสามารถดูเวลาได้แล้ว ยังสามารถรับสายเรียกเข้า รับการแจ้งเตือนข้อความ ตอบกลับแบบเรียลไทม์ ตรวจจับค่าสุขภาพอย่างอัตราการเต้นของหัวใจ ค่าออกซิเจนในเลือด ตรวจจับแคลอรี่ระหว่างวัน ใช้จ่ายแบบไร้สัมผัส ควบคุมการทำงานแอปพลิเคชัน การฟังเพลงได้บนข้อมือ และอื่นๆอีกมากมาย เรียกได้ว่ามีสมาร์ทวอชเรือนเดียวนั้น ช่วยอำนวยความสะดวกคุณได้มากเลยทีเดียว แต่การจะเลือกซื้อสมาร์ทวอชนั้นจำเป็นต้องพิจารณาจากหลายปัจจัย เพื่อให้ตอบโจทย์การใช้งานของคุณมากที่สุดนั่นเอง เลือกซื้อสมาร์ทวอชจากดีไซน์สำหรับวิธีการเลือกซื้อสมาร์ทวอชในข้อแรกที่คุณควรพิจารณาเลย คือการเลือกซื้อจากดีไซน์ เนื่องจากเป็นอุปกรณ์ที่สวมใส่ภายนอก ดังนั้นการเลือกดีไซน์ที่ดูดีและเหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของเราจึงเป็นเรื่องที่ไม่ควรมองข้าม ซึ่งปัจจุบันมีทั้งดีไซน์แบบวงกลมและสี่เหลี่ยม ทั้งสองรูปแบบนั้นสามารถสวมใส่ได้ทุกเพศทุกวัย แต่อาจจะต้องพิจารณาจากขนาดด้วยเช่นกัน ซึ่งขนาดที่พบได้ในปัจจุบันก็มีตั้งแต่ สามสิบเก้า มิลลิเมตรไปจนถึง ห้าสิบ มิลลิเมตรเลยทีเดียว ดังนั้นจึงควรพิจารณาขนาดของข้อมือให้เหมาะสมกับหน้าปัดนาฬิกาด้วยเช่นกัน เลือกซื้อสมาร์ทวอชจากฟีเจอร์ ในช่วงที่สมาร์ทวอชได้รับความนิยม ทำให้หลายๆแบรนด์มีการพัฒนาฟีเจอร์และฟังก์ชันการใช้งานอย่างจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์ โซเชียลมีเดีย หรือแม้กระทั่งเรื่องของสุขภาพ จึงทำให้การเลือกซื้อสมาร์ทวอชสักเรือนนั้นจำต้องพิจารณาถึงข้อนี้ด้วย ฟีเจอร์โดดเด่นที่ควรนำไปพิจารณาก่อนการเลือกซื้อสมาร์ทวอชนั้น คือหน้าจอทัชสกรีนรองรับการแสดงค่าแบบ Always On หรือไม่ รองรับการตรวจจับค่าสุขภาพอะไรบ้าง มาตรฐานกันน้ำอยู่ที่เท่าไหร่ สามารถใส่ดำน้ำได้ไหม โหมดการออกกำลังกายมีกี่ประเภทการออกกำลังกาย แจ้งเตือนสายเรียกเข้าและข้อความเข้าไหม สามารถรับสายและตอบกลับข้อความได้ทันทีหรือไม่ สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันอื่นๆ เพื่อใช้งานเพิ่มเติมได้หรือไม่ เป็นต้น เลือกซื้อสมาร์ทวอชจากการเชื่อมต่อ อย่างที่หลายๆคนทราบกันดีว่าสมาร์ทวอชนั้นจะทำงานร่วมกับสมาร์ทโฟน ดังนั้นการเลือกซื้อสมาร์ทวอชจากการเชื่อมต่อจึงเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญ หากคุณใช้งาน Apple คุณจะสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทวอชที่รองรับการเชื่อมต่อด้วยระบบ iOS อย่างง่ายดาย แต่หากคุณใช้งานสมาร์ทโฟนระบบอื่นอย่าง Android หรือ Windows คุณอาจจะต้องพิจารณาการเชื่อมต่อให้ดีเสียก่อน ว่าสามารถเชื่อมต่อด้วยระบบบลูทูธหรือ Wi-Fi ได้ทันทีเลยหรือไม่ ทางที่ดีก่อนการเลือกซื้อควรพิจารณาคุณสมบัติอย่างละเอียด และลองเชื่อมต่อดูก่อนว่าสามารถเชื่อมต่อได้อย่างลื่นไหลหรือไม่ และสามารถใช้แอปพลิเคชันอื่นๆได้ปกติหรือไม่ จึงถึงเลือกจะซื้อมาใช้งาน เลือกซื้อสมาร์ทวอชจากความจุแบตเตอรี่ การเลือกซื้อสมาร์ทวอชจากความจุของแบตเตอรี่ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญในการพิจารณาก่อนเลือกซื้อสมาร์ทวอชสักหนึ่งเรือน โดยส่วนใหญ่แล้วหากเป็นนาฬิกาอัจฉริยะที่เป็นหน้าจอสีรองรับการแสดงผลแบบ Always On จะสามารถอยู่ได้นาน หนึ่งถึงสอง วันต่อการชาร์จแบตเตอรี่หนึ่งครั้ง แต่ในบางรุ่นนั้นสามารถอยู่ได้นานถึง สิบห้าถึงสามสิบ วัน ขึ้นอยู่กับความจุและฟีเจอร์การทำงานด้วย ดังนั้นคุณจึงควรพิจารณาก่อนว่าคุณขยันชาร์จแบตเตอรี่นาฬิกาได้บ่อยแค่ไหน เลือกซื้อสมาร์ทวอชจากราคาที่เข้าถึงได้ การเลือกซื้อสมาร์ทวอชจากราคานั้นเป็นอีกหนึ่งวิธีการเลือกซื้ออย่างคุ้มค่าและตอบโจทย์การใช้งานที่สุด ซึ่งในปัจจุบันสมาร์ทวอชนั้นมีตั้งแต่ราคาไม่ถึงพันไปจนถึง สี่ห้าหมื่น ซึ่งจะแตกต่างกันตั้งแต่ดีไซน์ การออกแบบ วัสดุ ฟีเจอร์การทำงาน ดังนั้นหากคุณต้องการสมาร์ทวอชเพื่อใช้งานแบบเบสิกพื้นฐานแล้วแล้วก็ ราคาพันต้นๆ ก็ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานแล้ว ทั้งหมดนี้คือคำแนะนำในการเลือกซื้อสมาร์ทวอชสักหนึ่งเรือน เพื่อให้เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของคุณ ตอบโจทย์การใช้งาน และเกิดความคุ้มค่ามากที่สุดนั่นเอง
หมดเวลาลงแล้วครับสำหรับรายการกลยุทธ์ออนไลน์ขายดี
กลยุทธ์ออนไลน์ขายดี
รายการนี้ผลิตโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาครับอยู่ที่ถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวีกรุงเทพหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์เรามีเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี นะครับแล้วก็ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อี ที วี แชนแนล นะครับเข้าไปพูดคุยสอบถามติชมรายการได้นะครับและสัปดาห์หน้าเรามาเจอกันต่อกับเรื่องราวของการไลฟ์สดที่สนุกมากๆมีรายละเอียดดีมากๆใครสนใจเรื่องนี้อยู่ติดตามนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รายการกลยุทธ์ออนไลน์ขายดีตอนต่อไปตอนที่ ยี่สิบสี่ หลังจากที่รู้เรื่องว่าไลฟ์สดเราจะหารายได้ได้จากช่องทางไหนกันบ้างนะครับในตอนต่อไปเนี่ยเราจะไปเริ่มต้น basic ในการไลฟ์ด้วยการใช้โทรศัพท์มือถือกับแอปพลิเคชันตรงๆเลยอย่าง Facebook หรือว่า YouTube เชิญชมครับ
ก่อนที่จะไลฟ์เนี่ยครับพี่หลาม
ครับ
เราจะต้องเตรียมตัวไหมหรือว่าลุยได้เลย
โอ้โหเตรียมตัวสิ
เตรียมตัวหน่อยนะ
อ่าถึงแม้ว่าเราจะใช้วิธีไลฟ์แบบง่ายที่สุดคือคนที่มาเริ่มต้นนะผมบอกว่าใช้วิธีที่ง่ายที่สุด
ใช้
คุณไม่ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรมือถือเครื่องเดียว
ใช่ครับ
อุปกรณ์อุปกรณ์ไม่มี
ขอขาตั้งหน่อยไหม
ถ้ามีขาตั้งใส่ขาตั้งถ้าไม่มีขาตั้งหาคนมาเป็นขาตั้ง
เออ
ยืนถือให้คนหนึ่ง
ใช่เพราะว่าคือจากประสบการณ์เนี่ยการยืนอย่างเงี้ย
นะฮะ
นานๆมันเมื่อยนะ
มันเมื่อยนิดนึง
กล้อง ดี เอส แอล อาร์ เป็นกล้องที่เราจะพบเห็นได้มาก ซึ่งจุดเด่นของกล้องประเภทนี้ คือเป็นกล้องระบบดิจิตอลเลนส์เดียวที่สามารถถอดเปลี่ยนได้ และมีสิ่งเรียกว่ากระจกสะท้อนคั่นกลางระหว่างเลนส์และเซ็นเซอร์ของกล้อง และหน้าที่ของมันคือการสะท้อนภาพที่เราเล็งไว้ไปยังช่องมองภาพด้านบน เพื่อดูภาพจริงก่อนถ่าย